คุณเคยซ่อนความลับไว้ลึกจนคิดว่าคนอื่นจะไม่รู้ไหม แต่วันนี้ทุกความลับกำลังถูกเปิดเผย สายตาของลูกชายเต็มไปด้วยความแค้นลึก แม่จะรอดจากอดีตที่ตามหลอกหลอนหรือไม่ ฝนตกปรอยๆในเมืองเชียงใหม่ เสียงหยดน้ำกระทบหลังคาไม้เก่า บ้านของแม่ชื่อสมศรีเงียบสงัด สมศรีนั่งอยู่หน้าต่างมองสายฝนด้วยความคิดลึก เธอรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ค่อยๆซึมเข้าสู่กระดูก ลูกชายชื่อนพเดินเข้ามาในบ้านด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเคร่งเครียด สายตาของนพมองรอบๆบ้านด้วยความระมัดระวัง ทุกสิ่งในบ้านเก่าเหมือนสะท้อนอดีตที่เจ็บปวด สมศรียังคงนั่งเงียบไม่กล้าแม้แต่จะพูดอะไร นพค่อยๆเปิดประตูห้องเก็บของ ฝุ่นเกาะเต็มทุกมุม กลิ่นความชื้นและไม้เก่าผสมกันทำให้หัวใจเต้นแรง มือของนพสั่นเล็กน้อยแต่เขากลั้นใจไม่ให้ใครเห็น ในห้องนั้นมีกล่องไม้เก่าซ่อนอยู่ นพค่อยๆดึงออกมา สมศรีเห็นแล้วรู้สึกหนาวขึ้นไปถึงกระดูก อดีตที่เธอพยายามลืมกลับมาชัดเจนอีกครั้ง นพเปิดกล่องช้าๆ และพบจดหมายเก่า ตัวอักษรที่เขียนด้วยลายมือสั่นเครือ ทุกคำพูดทำให้หัวใจสมศรีกระตุก ความผิดหวังความโกรธและความเจ็บปวดทั้งหมดกลับมา นพหันมามองสมศรี ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความแค้นลึก สมศรีไม่กล้าหายใจ ความทรงจำที่เจ็บปวดเกิดขึ้นราวกับอยู่ตรงหน้า เสียงฝนยังคงตกเบาๆ แต่หัวใจของทั้งคู่เหมือนระเบิดรอวันระเบิด นพเอ่ยคำแรก น้ำเสียงเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง สมศรีรู้สึกเหมือนเวลาหยุดลง ทุกคำพูดที่นพพูดสะกดเธอให้ชะงัก อดีตที่เธอพยายามซ่อนกลับกลายเป็นดาบที่ทิ่มแทงใจ สมศรีพยายามอธิบาย แต่คำพูดไม่สามารถสลัดความแค้นในสายตานพได้ นพก้าวเข้ามาใกล้ มือของเขาจับกล่องไม้เก่าแน่น สมศรีรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในบ้านทั้งหลัง บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด เสียงฝนเหมือนดังตีกลองในใจ ทุกอย่างเงียบสงัดจนเสียงหัวใจเต้นของสมศรีชัดเจน นพเอ่ยประโยคสุดท้ายด้วยน้ำเสียงหนักแน่น สมศรีรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน อดีตและปัจจุบันชนกันอย่างรุนแรง เธอรับรู้ถึงความจริงที่เธอไม่อยากเผชิญ ความแค้นจากอดีตกลับมาทำลายทุกสิ่งรอบตัว สมศรียืนตัวสั่น น้ำตาไหลออกมา นพหยุดมองเธอเพียงชั่วครู่ แต่สายตาของเขายังคงแข็งกระด้าง อดีตที่เคยซ่อนกลับมาเผชิญหน้าเต็มๆ สมศรียังคงพยายามสงบใจ แต่เสียงโทรศัพท์มือถือของนพดังขึ้น หน้าจอแสดงข้อความจากคนที่เธอไม่เคยอยากเจออีก สมศรีรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ ข้อความนั้นเขียนว่า ทุกความลับที่เธอซ่อนไว้กำลังจะถูกเปิดเผย นพอ่านข้อความแล้วยิ้มบางๆ ความรู้สึกแค้นของเขากลับพุ่งขึ้นมาอีกครั้ง สมศรีพยายามถามแต่ปากเธอเหมือนถูกตรึง ความตึงเครียดในบ้านเพิ่มขึ้นทันที ทุกอย่างเหมือนรอวันระเบิด และเธอไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป สมศรียังคงยืนตัวสั่นอยู่หน้าต่าง ฝนยังคงตกพรำเบาๆ เสียงหยดน้ำกระทบหลังคาไม้ทำให้ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนช้าลง สมศรีพยายามกลั้นหายใจ แต่หัวใจเต้นแรงราวกับจะกระเด็นออกมา นพวางมือถือบนโต๊ะไม้ เขาเดินไปที่ประตูช้าๆ ทุกก้าวเหมือนเสียงก้องในบ้านเงียบ สมศรีรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนทุกครั้งที่เขาก้าว ความตึงเครียดเหมือนคลื่นน้ำซัดเข้าหาเธอไม่หยุด แม่ เสียงของนพแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยอำนาจ สมศรีสะดุ้งแต่ไม่กล้าหันไปมอง อดีตและปัจจุบันชนกันอย่างรุนแรง ความทรงจำเก่าที่เธอพยายามลืมกลับมาหลอน นพเปิดลิ้นชักเก่า และหยิบแฟ้มสีเข้มออกมา ฝุ่นเกาะเต็มทุกมุม กลิ่นความชื้นผสมกับกลิ่นกระดาษเก่าทำให้สมศรีรู้สึกเหมือนจะอาเจียน นพวางแฟ้มบนโต๊ะ และเริ่มเปิดอ่านหน้าแรกช้าๆ ในแฟ้มมีเอกสารหลายฉบับ แต่หนึ่งในนั้นทำให้สมศรีใจสั่น เป็นภาพถ่ายเก่าของครอบครัว ภาพที่เคยสร้างรอยยิ้มกลับกลายเป็นภาพทรงจำเจ็บปวด สมศรีพยายามหันหน้าไปทางอื่น แต่ดวงตาของนพจับทุกการเคลื่อนไหวของเธอ แม่จำคนนี้ได้ไหม นพชี้ไปที่ภาพเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง สมศรีกลืนน้ำลาย นั่นคือลูกสาวของเพื่อนบ้านในเมืองเชียงใหม่ เด็กคนนั้นเคยถูกทิ้งไว้เพราะความประมาทของสมศรี และความผิดพลาดนั้นเป็นเหตุให้ทุกอย่างพังทลาย สมศรีพยายามพูด นพ แม่ แต่เสียงเธอสั่นเกินกว่าจะอธิบายอะไรได้ นพไม่พูดต่อ เขาเพียงมองแฟ้มด้วยสายตาเย็นชา เหมือนมีดเล่มใหญ่กำลังชี้ตรงไปที่หัวใจเธอ ฝนตกแรงขึ้น เสียงลมพัดกระทบหน้าต่างทำให้บ้านเก่าสั่น สมศรีรู้สึกถึงความเปียกชื้นซึมเข้าร่างกาย แต่ความหนาวเย็นจากการถูกจับผิด และความผิดหวังลึกซึ้งกว่านั้นทำให้เธอเกรงราวกับกลายเป็นหิน นพค่อยๆพลิกหน้าแฟ้ม แล้วหยุดที่เอกสารฉบับหนึ่ง สมศรีมองเห็นลายมือเก่า เป็นลายมือของเธอเอง ทุกคำในเอกสารเหมือนทิ่มแทงหัวใจ นพยิ้มบางๆ แต่รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความแค้น นี่คือเหตุผลที่แม่ต้องจ่ายค่า เสียงนพแผ่วเบาแต่เย็นชา สมศรีรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลาย ทุกความลับที่เธอซ่อนไว้ถูกเปิดเผย อดีตที่เคยคิดว่าฝังไว้ลึกกลับมาทำร้ายเธออย่างแรง นพหยิบโทรศัพท์มือถืออีกครั้ง แล้วแสดงภาพบางอย่างให้สมศรีดู เป็นคลิปวิดีโอเก่าที่สมศรีไม่เคยอยากเห็นอีก ภาพเหตุการณ์ที่เธอคิดว่าไม่มีใครจำได้ ตอนนี้กลับมาชัดเจนเหมือนอยู่ตรงหน้า แม่จำได้ไหมว่าใครต้องทนทุกข์เพราะแม่ เสียงของนพเต็มไปด้วยความเจ็บปวด สมศรีพยายามร้องไห้ น้ำตาไหลลงมาผสมกับฝนที่ตกจากหน้าต่าง หัวใจเธอเหมือนถูกบีบจนแทบแตก นพก้าวเข้าใกล้ มือของเขาจับแฟ้มแน่น ความเงียบในบ้านเหมือนถูกตัดด้วยความตึงเครียด สมศรีรู้สึกเหมือนทุกสิ่งรอบตัวกำลังจะระเบิด ทุกหยดฝนทุกเสียงไม้บ้านเก่า ทุกอย่างเหมือนสะท้อนอดีตที่เจ็บปวด แม่ต้องเข้าใจความรู้สึกของฉัน นพพูด น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความแค้นและความเจ็บปวด สมศรีพยักหน้า แต่ไม่สามารถพูดอะไรได้ อดีตและปัจจุบันชนกัน ความผิดหวังความเสียใจ และความรักผสมกันจนหัวใจเธอสั่น นพหยิบแฟ้มและวางลงบนโต๊ะ เขามองสมศรีอย่างจับผิด ทุกสายตาเต็มไปด้วยคำถาม สมศรีพยายามตอบ แต่คำพูดไม่สามารถอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้น ทุกความทรงจำเก่ากลับมาชัดเจนอีกครั้ง ฝนตกหนักขึ้น เสียงลมพัดเข้ามาทำให้หน้าต่างสั่น สมศรีรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในร่างกาย เหมือนทุกสิ่งกำลังจะพัง ความทรงจำเก่าที่เธอคิดว่าซ่อนไว้กลับมาหลอกหลอน และครั้งนี้นพจะไม่ยอมให้อภัย นพยืนเงียบ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความแค้น สมศรีรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน ทุกอย่างเงียบสงัด ยกเว้นเสียงหัวใจเต้นแรงของเธอเอง นพค่อยๆพูดอีกครั้ง แม่ ถึงเวลาที่ทุกอย่างต้องถูกชำระ สมศรีรู้สึกเหมือนถูกตรึงอยู่กับความจริง อดีตกลับมาทำร้ายเธออย่างรุนแรง ทุกความผิดพลาดทุกความลับ ตอนนี้ไม่สามารถซ่อนอะไรได้อีก สมศรียืนตัวสั่น น้ำตาไหลริน หัวใจเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความกลัว นพหยิบแฟ้มขึ้นมาอีกครั้ง และเริ่มเปิดเอกสารหน้าใหม่ ทุกคำพูดเหมือนมีดที่ค่อยๆทิ่มแทงใจ ความทรงจำเก่าที่เธอคิดว่าลืมกลับมาชัดเจนทุกประโยค เสียงฝนยังคงตกเบาๆ แต่บรรยากาศในบ้านเหมือนลุกเป็นไฟ ทุกอย่างเต็มไปด้วยความตึงเครียด สมศรีรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลาย และเธอไม่สามารถหนีความจริงที่นพกำลังเผชิญหน้าได้ นพหยุดพลิกเอกสาร แล้วหันมามองสมศรี ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยน้ำตาที่ไม่ได้ไหล ความแค้นลึกจากอดีตเต็มหัวใจ สมศรีรู้สึกเหมือนทุกลมหายใจหนักขึ้น อดีตกำลังถูกเปิดเผยอย่างรุนแรง และไม่มีใครสามารถหยุดมันได้ สมศรียืนตัวสั่นอยู่ตรงหน้าต่าง ฝนเริ่มซาลงเหลือเพียงเสียงหยดน้ำตกกระทบหลังคาไม้ หัวใจเธอเต้นแรงแต่เริ่มรู้สึกถึงความสงบบางอย่าง นพยังคงยืนเงียบอยู่ข้างแฟ้มบนโต๊ะ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความแค้นแต่ซ่อนความอ่อนโยนไว้ภายใน แม่ เสียงของนพแผ่วเบา สมศรีหันไปมองเขา เห็นรอยยิ้มบางๆของลูกชาย รอยยิ้มนั้นแม้เย็นชาแต่แฝงด้วยความรักที่เธอไม่เคยสังเกต นพวางมือบนแฟ้ม แล้วค่อยๆเปิดหน้าต่าง ลมเย็นพัดเข้ามาทำให้บรรยากาศในบ้านสดชื่นขึ้น เขาหันมามองสมศรี ทุกอย่างที่ผ่านมาทำให้ผมเข้าใจความเจ็บปวดของแม่ด้วย สมศรีรู้สึกเหมือนหัวใจเริ่มอุ่นขึ้น น้ำตาไหลรินแต่คราวนี้เต็มไปด้วยความโล่งใจ นพเดินเข้ามาใกล้ เอามือจับมือสมศรีแน่น อดีตอาจทำร้ายเรา แต่เรายังมีวันนี้ สมศรีพยักหน้า หัวใจเธอเต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ ความผิดหวังและความเจ็บปวดค่อยๆคลี่คลาย พวกเขามองออกไปที่สวนหลังบ้าน ต้นไม้เริ่มเขียวชอุ่มหลังฝนตก นพพูดเสียงเบา แม่ ผมจะไม่ยอมให้ความแค้นทำลายเราอีก สมศรียิ้มเบาๆ ลมหายใจของเธอสงบลง เธอรู้สึกถึงความหวังและความรักที่ยังคงอยู่ แฟ้มเก่าถูกวางไว้บนโต๊ะ แต่ครั้งนี้ไม่มีความแค้น มีเพียงบทเรียนและความเข้าใจ อดีตที่เคยเจ็บปวดกลายเป็นเครื่องเตือนใจให้ทุกการกระทำของพวกเขา สมศรีและนพยืนอยู่ด้วยกัน ฟังเสียงนกร้องและลมพัดเบาๆ ความตึงเครียดและความกลัวค่อยๆหายไป นพโอบสมศรีเบาๆ เหมือนบอกว่าทุกอย่างผ่านไปแล้ว อดีตไม่สามารถทำร้ายพวกเขาได้อีก สมศรีวางมือบนไหล่ลูกชาย รู้สึกถึงความอบอุ่นและความมั่นคง หัวใจทั้งคู่กลับมารวมกันอีกครั้ง ฝนหยุดตก ท้องฟ้าเริ่มเปิด แสงแดดอ่อนๆส่องเข้ามาในบ้าน อบอุ่นและสดใส สมศรีและนพหันไปมองกัน รอยยิ้มของทั้งคู่เต็มไปด้วยความสงบและความรัก แม่ ขอบคุณที่อยู่กับผม นพพูด สมศรีตอบเบาๆ แม่ขอโทษ และรักลูกเสมอ ทุกคำพูดเต็มไปด้วยความจริงใจ อดีตทั้งหมดถูกปล่อยลง เหลือเพียงวันนี้และอนาคตที่สดใส พวกเขาเดินออกไปที่สวนหลังบ้าน หายใจเข้าลึก รับรู้ถึงความสงบและความรัก แสงแดดอบอุ่นราวกับสัญญาว่า ทุกความเจ็บปวดและความแค้นสามารถเปลี่ยนเป็นความเข้าใจและความรักได้ สมศรีและนพยืนเคียงข้างกัน มองฟ้าใส หัวใจเต็มไปด้วยความหวัง อดีตอาจเคยทำร้ายแต่วันนี้พวกเขาอยู่ด้วยกัน พร้อมเผชิญอนาคตด้วยความรักและความเข้าใจ